ทำเอาไม่ได้หลับได้นอนเลยค่ะสำหรับวันที่ 4 มีนาคมวันกระเทยผ่านศึกนะคะ นั่นก็คือศึกระหว่างสาวสองไทยและฟิลิปปินส์นั่นเองค่ะ ใครที่อยากจะรู้นะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวMookPrimจะมาสรุปให้ฟังค่ะ เริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์มีการนัดกันที่สุขุมวิท 11 ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆค่ะแฮชแท็กสุขุมวิท 11 พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์เดี๋ยวเราจะพามาย้อนดูกันก่อนเลยนะคะว่าต้นเรื่องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเกิดเหตุการณ์ที่สาวสองประเทศไทยเนี่ยถึงไปรุมจัดการกับสาวสองของฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งมันมีที่มาที่ไปก่อนหน้านี้ค่ะ เหมือนเป็นการกอบกู้เอกราชเลยอะเอาจริงๆวันนี้เหมือนไม่ใช่เล่าข่าวนะคุณผู้ชม เหมือนเป็นการเล่าเรื่องให้ฟังแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเล่าข่าวอาจจะแบบเอ๊ะ ดูเอ็นเอียงไปหรือเปล่า แต่ยังไงนะคะ ด้วยความที่เป็นคนไทยเนี่ย ตอนนี้คนไทยไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายแล้วแหละ แล้วก็ต้องปกป้องกอบกู้เอกราช ปกป้องชื่อเสียงโดยเฉพาะสาวสองนะคะ เขาไม่ยอมแน่นอน เพราะเรื่องราวมาจากการที่สาวสองของฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีการมายั่วยุแล้วก็แบบทำท่าทำพฤติกรรมที่เรียกว่าแย่นะคะ ใส่สาวสองของไทย ก็คือตอนนั้นเนี่ย สาวสองของไทยนะคะเขาก็เดินทางกลับบ้านไป คือเดินทางแยกจากกลุ่มเพื่อนเนี่ย บางคนก็บอกว่า 2 บางคนก็เหลือ 4 บางคนก็บอกว่า 6 ซึ่งอันนี้ยังไม่ชัวร์ว่าไทยเราเนี่ยมีกี่คน แต่ว่าทางฝั่งฟิลิปปินส์เนี่ยสาวสองฟิลิปปินส์เนี่ยเขามีรวมๆแล้วตีกลมๆคือ 20 คน นั่นก็คือมากกว่าสาวสองไทยแน่นอน แล้วมาทำพฤติกรรมนะคะ ตามคลิปที่คุณผู้ชมเห็นเลยบอกว่าแบบทำท่าทำทางที่ไม่โอเค แถมยังมีการรุมทำร้ายนะคะทำให้เหล่าสาวสองของไทยเนี่ยเขาไม่ยอมนะคะ พวกพี่กระเทยเขาก็เลยนัดกันเลยว่าจะไปจัดการนางปินจ้ะ อย่างที่เห็นเลยนะคะ เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายก็คือไปดักจัดการเลย สาวสองปินที่มาทำร้าย สาวสองไทยก่อน แต่ก็ยังมีบางส่วนนะคะ ที่ปินเนี่ยเขาไม่ลงมาจากโรงแรมค่ะ และเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็เข้ามาเขาเรียกว่าควบคุมสถานการณ์เนาะ แต่ความน่ารักของเราพี่กระเทยของเราคุณผู้ชมจะบอกว่า คือพยายามต่อรองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมากว่าแบบยอมจ่าย10,000เลยอะขอแบบตัวตัวเลยได้ปะล่ะเดี๋ยวให้สู้กับพี่ปิงลี่ แล้วก็มีแบบเหมือนแบบส่งซิกนิดนึงคุณผู้ชม แบบจะไกล่เกลี่ยแบบว่าอ่ะพวกเราอย่าไปตีเขาอย่าไปทำร้ายเขาแต่ก็แบบยิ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 บถ้าเกิดออกมาจริงๆก็อาจจะมีการแบบส่งซิกไปแล้ว ก็คือโมเมนต์น่ารักน่ารักนะ แล้วก็มีการแบบตะโกนแบบ I love Philippines อะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ที่แบบตกใจก็คือพกเนี่ยคุณผู้ชม ก้อนผมอะเอามาก้อนผมเหรอ เข้ามาในนี้ด้วยดูดิ จริงๆ เรื่องของความรุนแรงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนับสนุนอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะ แต่ว่าเราต้องดูที่มาที่ไปต้นเรื่องก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเรื่องมันถึงได้เป็นแบบนี้ ซึ่ง คนเขาก็ แสดงความคิดเห็นกันนะว่า ในเมื่อมาทำมาหากินที่ประเทศไทย และยังจะมาทำตัวทำกริยาที่ไม่ดีกับคนไทยแบบนี้เนี่ย มันไม่โอเคหรือเปล่า คนที่เขาไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยเขาก็บอกให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอย่าลืมตรวจฉี่หรือว่าตรวจแบบว่าเดินทางมาถูกต้องตามกฎหมายไหมทำไมฟิลิปปินส์เนี่ยเขามาอยู่ที่ประเทศไทยได้หลายคนจ้าตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องของกฎหมายนะคะ ซึ่ง กลุ่มคนที่ยังไม่ได้ลงมาของทางฟิลิปปินส์เนี่ยทางสาวสองของไทยเราเนี่ยพี่ๆกระเทยเนี่ยเขาก็รอดักรออยู่เลยจ้ะ คือไม่ปล่อยง่ายๆ งานนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะเขาเรียกว่าแบบ คือถ้าปินเนี่ยไม่นำคลิปที่มาแบบทำท่ายั่วยุทำพฤติกรรมไม่ดีกับไทยแล้วก็ทำลายร่างกายไทยที่มีจำนวนคนน้อยกว่า และนำไปเผยแพร่ด้วยนะอันนี้ลืมบอกว่านำไปเผยแพร่ในกลุ่มของชาวฟิลิปปินส์เอง เหมือนจะแบบว่าโชว์เหนือแบบเหยียดประเทศเราค่ะว่าอ่ะฉันเก่งฉันสามารถจัดการนางคนไทยได้นางกระเทยไทยได้อะไรประมาณนี้ มันก็ยิ่งทำให้เหล่าพี่ๆกระเทยเนี่ยเขาไม่โอเคมากๆนะคะ นี่คือนอกจากคุณจะทำร้ายคนที่เหมือนกับมีจำนวนคนน้อยกว่าแล้วเนี่ย คุณยังเอาคลิปนี้ไปลงแบบโชว์คนในหมู่คณะของฟิลิปปินส์เอง แถมนะคะ คุณเนี่ยยังอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยด้วย งานนี้เนี่ยเขาก็เลยมองว่าเหมือนเป็นการกอบกู้เอกราชชื่อเสียงต่างๆ ให้กับประเทศไทย และคือพี่ๆกระเทยเองเนี่ยก็คือเต็มที่มาก นอกจากพี่กระเทยแล้วก็ยังมีแบบหลายๆคนนะคะ ไปให้กำลังใจตรงนั้นด้วย แต่ก็ไม่ได้มีการพกอาวุธไปทำลายร่างกายอะไรรุนแรงขนาดนั้นนะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปอะค่ะว่าสถานการณ์จะคลี่คลายลงยังไง ตอนนี้ก็คือแบบไม่ได้หลับได้นอนนะคะ ตามดูทวิตเตอร์แบบถี่ๆเลย ก็ต้องขอบคุณคลิปวิดีโอทุกคลิป ไลฟ์สดจากทุกเพจรวมถึงภาพนิ่งต่างๆนะคะ คือไปจุ๊บๆๆมาจากทวิตเตอร์หมดเลย ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยที่คอยรายงานสถานการณ์ต่างๆ ให้ได้เสพ แล้วก็ขออนุญาตค่ะนำมาเล่าสู่กันฟังมีผิดพลาดตรงไหนไปบ้างเนี่ยต้องขอโทษจริงๆไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้น แต่คร่าวๆก็คือสรุปแบบนี้แล้วกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้มุกปิมด้วยนะจ๊ะ